สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวแผ่นปิดใต้ท้องเครื่องของยี่ห้อ underguard นะคะ สำหรับ City สองพันเก้า ถึง สองพันสิบสาม นะคะ ก็จะตรงรุ่นเลย มาดูกันค่ะ คลิปตรงนี้ก็จะมีประโยชน์นะคะ ก็คือจะเป็นคลิป Air Flow ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น Air Jet นะคะ ก็จะแวกความร้อนในภายในห้องเครื่องเราได้ สนใจยังไงสอบถามทางร้านได้นะคะ ขอบคุณค่ะ